โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมเอามึงทำพี่กูเหรอครับฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหาเรื่องว่ะมันหาเรื่องเหรอหาเรื่อง เฮ้ยกูจะแลกของอยู่
มึงทำพี่กูเหรอเมื่อกี้กูเห็นนะ
<laughs> กูตีมันก่อน
ไม่ต้องห่วงพี่ผมตบมันให้แล้วอ่ะเอาศพมันไป
<laughs> กูจะแลกของอยู่ <laughs> กูจะไป
ไม่อะมันทำร้ายพี่มันจะมาทำร้ายพวกเดียวกับเราไม่ได้เว้ยคือเราแบบ
ฆ่าผม
เนี่ยผมยอมไม่ได้หรอกใครมาต่อยพี่อ่ะโถ
<laughs> ไม่ได้ต้องการเลย
แล้วอันนั้นอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่แหละดาบพุก้าดาบพุก้า
อ๋อ
เอาเฮ้ยมึงเอาขึ้นง่ายจังวะดาบพุก้าเลยด้วยเดี๋ยว <laughs> เจ๊มันโดนดาบลงพื้น
ดาบมูก้าเฮ้ยทุกคนตอนนี้เนี่ยพี่เวฟกับพี่เฟรมเพิ่งค้นพบว่าไอ้บล็อกอันนี้มันสามารถยัดไปอย่างนี้ได้หรือว่าเราค้นพบนานแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ดูเฉยๆวะ
ไอ้ ไอ้ ใช่เราน่าจะไม่สังเกตไง
เราน่าจะไม่ได้สังเกตหรอวะ
เนี่ยมันเหมือนแบบตู้โชว์ของอะไรอย่างงี้ ดูดิโอ้
เอ้ยดูดิ
เนี่ยค้อนทอ
คอนโยเนียเฮ้ยเดี๋ยวพี่เฟรมถ้าเกิดเราทำมันใช้อะไรคุณวะอ๋อ
ใช่ เนี่ย เฮ้ยอะไรคุณได้คอมเข้าหน้า
มันเป็นบล็อกกระจกนี่เองพี่เฟรมตามมานี่พี่ตามมานี่ตามมานี่ตามบินตามมานี่บินตามมานี่
ใช่ ไหน จัดไป
ตามมาเฮ้ยทุกคนตอนนี้เนี่ยพี่เวฟรู้แล้วเว้ยว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยทำไมมันถึงตีเราแรงเหลือเกินคือผมเดาว่าถ้าเกาะเรายิ่งมันเยอะ
ไปไหนอ่ะ เออ ใช่
มันจะตีแรงขึ้นิ
เนี่ยสมมต นะพี่ไม่มีเกาะเลยเว้ย
ดูนะพี่เฟรมไม่มีเกาะเห็นปะ
เนี่ยโอ้โหรถสองหลอดอะไรอ่ะชิวๆแทงยังได้
คือถ้าพี่เฟรมไม่มีเกาะเลยทุกคนคือมันจะตีพี่เฟรมไม่ตายเว้ยแต่ถามว่าเอาพี่เวฟแล้วถ้าเกิดว่าเรามีเกาะเยอะเป็นไงครับกด
ใช่
enter ฮะ VVF ถูกฆ่าโดย
<laughs> นี่เลยนะโอ้เราถูกฆ่าโดยตัวนี้แหละ
คือ กูตายไอ้บ้าเอ้ยอ่ะพี่ลองดูนี่ลองดูนี่นะ
<laughs> ก็หนานะเราเนี่ย
นี่ดูพี่ดูคอนโยเนีย
เย้เฮ้ยมันใหญ่ขึ้นว่ะ
เดี๋ยวดูดิ มีแบบคอนมันหนึ่งเยอะแล้วมันสามารถใส่พวก
นี่
ขวานโอ้ขวานใส่ได้
อ๋อ
เฮ้ย
ไอ้คอนจูเดียมันใหญ่เกินไปไง
อะไรครับอะไรครับ
โอ้
โอ้
<laughs> ล้น
โอ้ โอ้พระเจ้า
ล้น เฮ้ยนี่ใส่ได้ว่ะ
ไหนอะอ๋อเฮ้ยว่าเราไปหาบล็อกอันนี้มาเพิ่มไหมวันเนี้ย
<laughs> เนี่ย ของพิเศษ ก็ดีนะเอาไปทำตู้โชว์ชั้น2อะไรไงชั้น2เราไม่ทำอะไรเลย
ใช่แล้วไอ้บล็อกนี่หาจากไหนอะ
น่าจะเป็นบล็อกจากไอ้ Nether
Data
ใช่ลองพิมพ์ไปดูว่า CAP
CAP
ใช่นี่ CAP เห็นปะ
อ๋อ Nether มันไม่ใช่ Nether พี่เฟรม
เออใช่ ใช่เออ
โลกมังกรไม่ใช่เหรอ
โทษโทษโทษลงก่อน
โอ้โหเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมันมีสิ่งหนึ่งที่มันทำให้กูงง
หาอะไรวะ งงอะไรอ่ะ
ไอพี่ลองพิมพ์ไปว่า CAT ไว้พี่แล้วพี่ก็คลิกขวาไปที่ item ไอ้บล็อกเมื่อกี้ แล้วอันข้างล่างมันคืออะไร
อ่าฮะ เอออันข้างล่างก็คือน่าจะเป็นเอเลี่ยนอะที่มันบินอยู่บนฟ้าพี่คิดว่านะ
อ๋
มันคล้ายมากเลยเว้ย
อ คือเราสามารถมาคราฟมันได้อย่างงี้เหรอ
ใช่
ไอ้ลองดิปะไปลองดู
ไม่เราต้องฆ่าเอเลี่ยนนี่หว่ามันถึงจะได้บล็อกเปล่าดูดิลองกดไปที่เอเลี่ยนดู
ทำไมอ่ะ
น่ะมันกลายต้องเอาบล็อกนี้ไป craft เป็นอันนี้เอาอะ
อ๋อเออว่ะทุกคนเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นก่อนที่เราจะไปนะทุกคนผมเอ้ย
ใช่ ทำไมวะ อ๋อตายเอเลี่ยนตาย
เอ้ย เกือบตายนี่เราจะเอาดินปืนไปใช้ครับก่อน
อ๋อเออว่ะเฮ้ยมีอีกกองนึง
พอดีว่าอุปกรณ์หมดไว้ทุกคน
เดี๋ยว
โกยไอ้นี่มาให้หมดเลย
ดูสิดูสิ มีไหมในนี้
อ้อยใช่เราจะเอาอ้อยไปคราฟไปเป็นพลุนะทุกคนนิดหน่อยนิดหน่อยใช้ไม่เยอะหรอก
เย้ยเอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆจะได้รวยๆ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย ทำไมกูบินมาแล้วหน้าจอบกระแทกพื้นวะกูไม่เข้าใจโอเคเดี๋ยวเราคราฟนี่ก่อนแล้วกันนะทุกคนว่าผมว่าเราต้องใช้พลุเยอะแน่เลยอ่ะ
เออเท่ ใช่ในการหา
นี่แบม โอเคเรียบร้อยนี่โยนทิ้งอะบ้านกูรวยไปพี่เฟรม let's go
เย้ยอย่าเพิ่งใจเย็น
อะอะไร
จะเอาทำพลุ
โอ้จะทำด้วย
เพิ่ม ใช่พี่ต้องใช้อีกเยอะ
ผมจำได้ว่ากูมีพลุในบ้านอยู่ไม่ใช่เหรอวะพลุที่แบบว่า
เออมึงมาเก็บไว้ไหน
คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมว่าไปเก็บไว้ไหนวะทุกคนนี่ไง 51 อัน
อ้าว จบแล้ว โอ้โฮ
โอ้โหมาเก็บไว้ในบ้านตั้งนานหาผู้ไม่เจอสักงั้นน่ะ
มีเยอะนะเราแอบแอบ แอบเก่งอะเราเนี่ย
ไหนดูซิว่ามันมีอะไรทีู่แบบว่ามันเหลือไว้หรือเปล่าวะทุกคนพลุ
มาด
I am the พลุ master พลุไม่เจอเลยว่ะ
มีเปล่ามีเปล่าโอเค
ไล่มีแมว
ไร้วี่แววจริงๆเลย
เลยพี่แบบป้าพี่เฟรมปะเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวทุกคนตอนนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยว่าไอ้ฟาร์มมดของเราเนี่ยก็นิ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า
ไปดีกว่าไปดีกว่า ปล่อยมันเถอะมันกินเปลือง
ใช่คือมันกินเปลืองมากทุกคนคือมดมึงกินโคตรเปลืองอะ
ใช่ เออเปลืองจัดพอเลิกคุย เลิกคุยกันนะมด
เอ้ยยัง เฮ้ยพี่อยู่ไหนอะ
อ๋ออ๋อๆโอ้โฮผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
พี่เฟรมอยู่ไหนพี่เฟรม
อยู่ Nether
ไปตอนไหนอะ
อ้าวแล้วเวฟไปไหนอะ
พี่อยู่ตรงไหนอะไม่เห็นชื่อเลย
เนี่ยอยู่ Nether นี่ไงทางขึ้นทางขึ้น
เฮ้ยมันมีตัวนี้มาแลกของอีกแล้วว่ะอ๋อ
ไอ้ลุงอะนะ
แร่ใหม่อยู่ทุกคนเราสามารถแลกได้ แต่ไม่สนใจ
ปุ๊บปุ๊บเฮ้ยโธ่
ไอแอมไม่สนใจอันนี้เราเก็บมาอันนี้เป็นเนื้อที่ผมทิ้งไว้เองนะทุกคนพอดีว่า
โอ๊ยๆๆๆ
มันลก
โอ๊ย
มึงเป็นอะไรเนี่ย
โดนคาบโดนคาบหัว
อ๋อ มาแล้ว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 ไปนึงผมกำลังรีบไปถึงโลกมังกรหรือยัง
เกือบตาย ได้ๆๆๆๆยังเดี๋ยวยังเพิ่งถึงลุงเองเนี่ย
ยังไม่ถึงโลกมังกรใช่หรือไม่
ใช่อยู่กับลุงอยู่เลยเนี่ยลุงไอ้ลุงเนี่ยลุงขายของ
เดี๋ยวเราจะไปที่โลกมังกรนะทุกคนคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าบล็อกอันนั้นเราได้มาจากไหนผมว่าน่าจะได้จาก
โอ้โฮ
monster ตัวนั้นแหละใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยเราเอาเฮ้ยไปล่าหัวมังกรได้เปล่า
ว่าน่าจะใช่ไหมทุกคน อะไรนะ
หัวมังกร5อันกับดาบเพชรมันได้ อ่าคมคม7กับคงทน7อะ
คือจะเอาอะไร
อ่านี่ไงหัวมังกร5อัน
หัวมังกร5 อัน
ใช่
แลกได้อะไรนะ
อ่าคมคม7กับคงทน7
เค
เฮ้ยแต่มันก็ไม่แรงเท่าดาบเราหรอกเนาะ
เออใช่
เออว่ะดาบเราดีกว่าเยอะ
เออใช่
เพิ่งรู้
เออใช่พี่เฟย์ผมมีเรื่องจะบอกพี่เรื่องหนึ่งไว้พี่
ว่า
เรื่องนี้สำคัญกับพี่มาก
ทำไมอะ
ทุกคนครับผมขออนุญาตสักครู่นะครับ
ทำไมอะ
โอ้ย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 
ตายตายมึงตายแน่ๆตายแน่ๆทำไมอะ
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งได้ไหมพี่ ปวดขี้
โอ้สำคัญกับกูมาก
<laughs> เดี๋ยวกูมาทุกคนไปมาอย่างไวเป็นไงแค่2
ไปๆๆๆโอเค
วิ2 วิก็เสร็จแล้วคนอย่างกูอะ
2 วิหรือ2ชั่วโมงถามจริงๆเถอะ โอ้โฮ
<laughs> เอ้ย
ตั้งแต่ฝนหยุดยันฝนตกอะเราเนี่ย
<laughs>
<chuckles> สุดยอด
เอ้ยโธ่คนปวดขี้ปวดเยี่ยวห้ามมาได้เลยแล้วไอ้บ้าเอ้ย
โอ้ จำได้มึงขี้ไปแล้วรอบหนึ่งก่อนมาอัดคลิปนี่จะปวดอีกเหรอ
<laughs> อ๋อพอดีว่าไปกินอะไรมาบุ้มๆเฮ้ยอย่าพูดเรื่องนี้ดิโธ่
เออ เออทำไมวะ
น้องเขากินข้าวอยู่นะ เขาจะพุกเลย
<laughs> เออเอ๊ยเรื่องขี้เป็นเรื่องปกติ
<laughs> ไม่ ไม่มันมีเด็กคนหนึ่งไม่มีเฟลคอมเมนต์มาพี่ครับผมชอบดูคลิปพี่ตอนกินข้าวมาเลยครับ
เออ เออ
ผมรู้สึกว่าไม่ได้ดูกินไม่ลงเลย
จำเลย ดับฝันเด็ก ดับฝันเด็กเหรอวะ
ไอ้เด็กคนนั้นบอกคุย
ชิบหายแล้ว <chuckles>
เนี่ยมึงเนี่ยเอ๊ะไม่เริ่มพูดทักทีโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปโลกมังกรของเราต่อนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรครับอะไรครับ โอ๊ย
อะไร
ปีนขึ้นก็ได้ด้วยว่ะโอ้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรครับอะไรครับ
เลยครับเลยครับ
อะไรครับ นะครับไปปีนมาใหม่ครับไปปีนมาใหม่
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โฮ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่แฟ
โอ๊ยๆๆๆๆๆอ้าวแล้วกูปีนผิดทางอีกโอ๊ยๆอ้าว
มพี่แฟม พี่แฟ ม
เนี่ยเราเป็นคนแบบเนี้ยเราเป็นคนแบบเนี้ยไว้ใจไม่ได้
ขอโทษครับ เฮ้ยเข้ามาแล้ว
แป๊บหนึ่งรอด้วย
เฮ้ยยังไงพี่แฟมเจอแล้วเอ้าหายไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โฮริมหน้าผา
ลากก่อน
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไรไม่ปล่อยให้ตัวเองตายหรอกครับ
อะไรอะไรอะไรอะโด แน
เฮ้ยเฟรมดูดิมีตัวอยู่ตรงนี้เห็นมั้ยน่ะ
่ ไหนอะ
เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เน่เอาว่ะโอ้โฮมีน้ำกัดมันลูกพ่อ
เฮ้ยได้แล้วเหรอพี่เฟรม
ใช่เหรอ
เออเหมือนจะ drop จากตัวนี้จริงด้วยว่ะอ๋อ
ไปฆ่ามันตอนไหนวะเนี่ย
คือสรุปแล้ว item เมื่อกี้ไอ้กูติดสถานะอะไรวะทุกคน มันคือสถาน
กูไม่เห็นได้เลย
ผมฆ่ามันผมได้อ่ะ
อ๋อมันคนละตัวกันนี่ปลาบึก
ได้แล้วทุกคนคืนนี้เนี่ยมันสามารถไป craft เป็นไอ้เจ้าตัวหุ่นยนต์ได้เหรอผมไม่แน่ใจว่าถ้าเรา craft เป็นอันนี้แล้วมันจะได้อะไรอ่ะทุกคน
มึงมานี่
น่าสนใจพี่เฟรมงั้นเราล่าตัวนี้ไปเรื่อยๆเลยเว้ยพี่
อืม อื มอืมเฮ้ยได้จริงด้วย
ไล่ล่ามันเราจะไปคนละ20
ใช่ฆ่ามัน
ตัวพอไหม
โอ้ 20ไปเลย
เอาไปเท่าไหร่เนี่ยตัวละอันตัวละอัน
เออเออตัวละอันละอันได้อยู่ได้อยู่ชิวๆชิวๆผ่อนไป
มันได้มัน drop 100% มั้งเนี่ยตัวละอันเลยทุกคน
เออใช่
แจมแมวแล้วทำไมกูเจอต้น
ไม่ที่มีจกจริงพี่ได้สองอันเลย
มึงไม่ใช่ต้นไม้กูรู้นั่นไงนั่นไง
ไม่ ทำไม
มึงก็แค่ต้นหลอกต้นหลอกมึงไม่ต้องมาหลอกหลอนกู
อื ม
เฉย
เออเอาโอ้ยยังไม่ตก
อะไรโวยวายอะไรเนี่ยพี่
ไม่นึกว่ามันตกโลก
เฟรมเอาเหล็กมาไหมพี่
เหล็กเหรอไม่อะ
ใส่เอา
เอ้ยเอ้ยไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ใช่ทำไมอะ
โอ้โหจบแล้วผมว่าเราจะลอง craft ดูว่าถ้าเกิดว่าเรา craft เป็นตัวกระป๋องนี้ขึ้นมาได้มันจะเป็นตัวยังไงไง
โอ้เออว่ะน่าสนใจ
เพื่อมันกลายเป็น item ที่สุดยอดก็ได้นะเว้ย
ใช่เออว่ะ
มันอาจจะกลายเป็นลูกน้องเราก็ได้นะเว้ย
เออลองดูลองเอ้ยมันเป็นด้ามไม่ใช่ด้ามจับดาบไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ก็ลองไปทำไอ้ลองพิมพ์ดูดิ
เพื่อมันระวางได้ไงไม่เห็นตัวไม่เห็นตัวเหมือนเป๊ะเลย
อ๋อเออเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปกลับไปเอาเหล็กอยู่บ้านดีกว่า
แล้วพี่อยู่ไหนตอนเนี้ย
เอออยู่ตรงเดิมอะอยู่ตรงปราสาทปราสาทอยู่ปราสาทเลย
โอเคโอเค
เฮ้ยไอ้นี่มันเยลลี่ก๊อปปี้นี่หว่า
วีมาแล้วใช่เหรอ
เนี่ยเยลลี่ก๊อปปี้ใช่ป่ะเนี่ย
มันเกิดเหรอ
นี่ไงเห็นป่ะชัดเลยป่ะเนี่ยใช่ป่ะวะ
เออว่ะมีเยลลี่ก๊อปปี้นี่หว่าทุกคน
เอาเหี้ย ตกใจ ตกใจหมดปลาบึกมาครอบหัว
โอ้ ว้าวเยลลี่ก๊อปปี้อยากก๊อปปี้กู อุ้ย
อย่า
มันต้องใช้เยลลี่ก๊อปปี้กี่อันถึงจะสามารถก๊อปปี้ได้วะพี่เฟรมลืมแล้วอะ
เออ เว้ยมันก๊อปปี้ดาบพี่โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไอเยลลี่ก๊อปปี้อันนี้มันต้องใช้กี่อันในการก๊อปปี้วะพี่
น่าจะเป็นเท่าๆอ่ะแบบล้อมรอบของอันนี้เราอ่ะประมาณ8 อัน
อ๋อ8 อันเราจะสามารถใช่เหรอ
อุ้ย เออใช่8 อันเอ้ยมีโกเลมด้วยกูเพิ่งเคยเห็น
เฮ้ยน่าสนใจว่ะมึงกลับไปเอาเหล็กที่บ้านก่อน
เออว่ะโอเค
เอ้ยอะไรอะไรอะไรครับอะไรครับอะไรครับตายตายตาย
เปิดในวาร์ปกลับ ไปถ่ายละ
ฟาดตายในทีโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอะไรผมแข็งแกร่งแล้วนะครับผมมีชุดเกราะแล้วนะครับ
เย้ยเอาว่ะมันแกล้งว่ะ
จะมาตบตีผมเงี้ยโง่ๆอย่างนี้ไม่ได้เฮ้ย iron golem ว่ะพี่
ไอเออเดี๋ยว
วิ
มันใช่ iron golem หรอมันเป็น
เฮ้ยไอตัวนี้ทำลายหมีน้ำ
golem มันนี่ไม่ใช่เหรอ
อะไรอย่ารังแกหมีน้ำสิอะไรนะพี่เฟรม
มันเป็น golem ธรรมดาไม่ใช่เหรอไอ้ golem ของไอ้นี่ไม่ใช่เหรอของ mod อะ
ใช่มันเป็น golem ของ mod พี่
แล้วไหนบอกว่า iron golem
มันจะทำร้ายเราเปล่าวะ
ไปลองจัดดิเผื่อมันได้ของดีๆจัดดิโอ้
อุ้ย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  โอ้ย โอ้
ยโอ้โหตัวนี้ไกลมาก
เดี๋ยวมึงไม่มันไม่เจ็บมันไม่เจ็บ
เอาเหรอเอานึกว่าน่ากลัว
เอ้ยมาดิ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  มาดิมาดิมาดิเรียบร้อย
อ้าว ไม่ drop อะไรเลยเอ้ยเดี๋ยวตัวเนี้ยมันน่ากลัว
ไอตัวนี้น่าเกลียดน่ากลัว2ตัว5 บาทมากเออโอเคเอาเหล็กมาดิพี่เอาเหล็กมา
ไปเลย เดี๋ยวนี่ไปนี่ไป เอากี่อัน
เอามาเลยเอามีไม้ไหมมีไม้
เอาไปเลยกองหนึ่ง <laughs> ไม่มีเอ้ยมีพกติดตัวอยู
โอ้โหเกือบ่ ไม่ตกใจว่าเอ้ยนึกว่าไม่ได้เอามานี่เราคราฟกันเลยทุกคน
โอ้ดู พกตลอดแหละนะ
วิธีการ craft เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ craft ไม่ยากเลยนะทุกคนนะ
ใช่ครับง่ายมาก
ทำไงวะ
เอา
เดี๋ยวดูก่อน
<laughs> เดี๋ยว
ลืมอ๋อ
กี้บอกว่าไม่ยากไม่เหรอ
โอเคเนี่ยได้มาแล้ว
ดีปะเอา เป็นผู้เหรอ
อ๋อ มันเป็นภู
โอ้โหเอ้ยลองแบบลองบินแล้วยิงดูดิยิงพลุอะ
เออมันเป็นภูเว้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราใส่ปีกกันใส่ปีกกัน
เออตายตายมึง
ฮิวได้เหรอพี่เฟรม
มันเป็นพลุระเบิดเหรอ
ใช่มันเป็นผูเลยเว้ยพี่ <laughs> เก้ก็เต้เลยว่ะ
เนี่ยนะ <chuckles> ก็เนี่ยนะเราดันด้นหาตั้งนานก็ได้เฮ้ยอย่า
เออใช่ผมได้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่ได้ตี
กูนึกว่ามึง
จะบ้าเลยเหรอเฮ้ยอย่าไปบอกกู
วับดูมันวับดูมันวับ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยผมว่าเราไล่ตัวนี้ไปเอาไว้ใส่ของดีกว่า
ใช่เอาไปใส่ของไปทำตู้โชว์คนละ20
เออเดี๋ยวพี่เวฟกับพี่เฟรมขอไล่ตัวนี้ก่อนเผื่อเราจะได้เอาไปใส่ของให้มันดูเท่ๆนะทุกคน
ใช่ อยู่ไหนอื้อหือเจอแมน
เราต้องเอาไปใส่ของหน่อยแล้วพี่ไปล่ามัน
ใช่
เฮ้ยทุกคนคือตอนนี้เนี่ยพี่เวฟกับพี่เฟรมเว้ยก็หาอะไรเรื่อยๆมาสักพักหนึ่งปรากฏว่าทุกคนจำได้ไหมที่พี่เวฟบอกว่าเอ้ยมันคือสถานะอะไรที่มันติดตัวพี่เวฟอ่ะ
ใช่ อ๋อทำไมอ่ะ
เอออันนั้นมันคือสถานะเอเลี่ยนเว้ยทุกคนถ้าเกิดว่าเวลาหมดเนี่ยมันจะมีไอ้เจ้าเอเลี่ยนตัวที่เราล่ามันอยู่เนี่ยออกมาจากตัวเราสองตัว
เอเลี่ยน เจ โอ้โห
เออแล้วมันจะทำให้เลือดเราลดเยอะมากเลยทุกคนเพราะฉะนั้นพี่เฟรมก็ถ้าติดสถานะก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับผม
เยอะรถเยอะแบบเกือบตายไหมเหลือกี่หลอด
เหลือ3หลอด
โอ้ยเหลือเยอะอยู่
เออเหลือ3หลอดครับแต่ตอนนั้นกูเจอบอสป่ะมาดิมึงอ่ะก็มาดิมึงก็มาดิมาดิครับมาดิมาดิมาดิมึงก็มามึงก็มามึงก็มาเท่านั้นแหละ
เออมึงไปไปดิมึงไหวอยู่แล้วกูเชื่ออย่างนั้น เออ ยอด
กลัวที่ไหนแล้วอะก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 ลัวที่ไหน
ไงสู้ได้ป่ะสู้ได้ป่ะสู้ได้ป่ะ
เกรงใจหรอกนะ
เย
อันนี้ตายตายอะโธ่
้ มันเดือดจังวะ
เฮ้ยทุกคนคือตอนนี้เนี่ยผมมีอะไรอย่างหนึ่งที่อยากจะคุยกับทุกคนนิดหนึ่งเว้ย
คุยเรื่อง
ประเทศไทยรวมระเนื้อจะได้
ไม่ใช่แล้วมึงเนี่ย
ล้อเล่นไอ้บ้าเลยทุกคนสังเกตไหมว่าไอ้เจ้าไอเทมเนี้ยคือมันเป็นพลุใช่ไหมมันสามารถทำให้เราบินได้เว้ย
ไปเรื่อยเลย ใช่
ซึ่งมันจะมีอยู่ดาบเล่มหนึ่งที่มัน craft จากไอ้เจ้าเนี่ย
ได้ครับผมทุกคน
เออ มันก็คือดาบเล่มนี้แล้วไอ้ดาบเล่มเนี้ยทุกคน ผมคิดว่านะ
ทำไมอ่ะ
มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่เฟรม มันจะต้องเป็นพลุแน่เลย
คิดว่า ใช่เออถ้ากดคลิกขวามันต้องเป็นผู้คล้ายๆดาบ Ender Pearl อ่ะน่าจะใช่นะ
เออผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นพลุแน่ๆเลยอะไรวะเนี่ย
ใช่แต่เราไม่รู้ว่าไอเนี้ยมันหาจากไหนไงไอที่อยู่ข้างๆมันอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอส่วนประกอบของมันอะไรเงี้ย
อะไรวะ เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร
อะไร เกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูได้เนี่ยมาใหม่ป่ะพี่
ไอเทมอะไรอ่ะ
เออไม่รู้อะไรอ่ะโอเคช่างมัน
ไอโหดจังวะ
เอ้ากลับมาแล้ว เธอเกมอะไรไม่รู้อันนี้เก็บของก่อนเก็บของก่อน อันนี้ผมไม่อันนี้เอาไปเดี๋ยววะนี่ อ๋อไปแล้วกันเผื่อมันมีประโยชน์
มา ไปหมด
อ่ะนี่ใส่ไว้โอเคป้าเดี๋ยวเราหาต่อคือตอนนี้เนี่ยผมว่าผมอยากจะคราฟไอ้เจ้าดาบเล่มนี้มากแต่ว่าเราสงสัยอย่างเดียวคือว่าไอ้เจ้าไอเทมเนี้ยเอามาแต่ไหน
เออ นั่นน่ะสิมันคืออะไรอ่ะยังไม่รู้เลย
เออ คือไอเทมชิ้นนี้นะครับพี่เวฟไม่รู้ว่ามันต้องหามาจากไหนมันอาจจะหาจาก
อืม
iron golem ตัวเมื่อกี้ปะ
น่าจะใช่นะอันสันนิษฐานเอาแล้วกันเพราะว่ามันต้องเป็นตัวที่มันอยู่แถวนั้นน่ะ
ผมว่ามันต้องจาก
แถวที่เราหา
iron golem แน่เลยทุกคน
ใช่
ผมว่ามันมีสวนแน่ๆ
แบบไม่โหลด
เลยนะแต่ว่าเวลาเราบินมาไกลเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ lag ขึ้นเรื่อยๆนะไปตายแต่ไรอัน
โอ้ย้อนกลับมาที่เดิม แบบไม่โหลด
<laughs> เดี๋ยวผมจะค่อยๆให้แบบโหลดไปแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเราเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม map มันโหลดไม่ทันเพราะว่ากูบินยังไงแล้ว
ใช่ ลำบากลำบากเลยตอนนี้
ดูดิคือฝั่งนี้มันค่อนข้างที่จะโหลดไปเสร็จแล้วผมว่าเราต้องกลับไปตรงสถานที่ที่เราโหลดแล้วแล้วก็ไปไล่หาไอ้เจ้า
ใช่ เออไล่หาอีกทีนึงอ่ะตรงที่เราโหลดไปแล้วอ่ะ
ว้าว
โอ้ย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 
โคตรแหลกเลยบ้าเอ้ย
Enderman Enderman เหรอทำเป็นซ่าเราเนี่ย
เอ้ยผมเจอนี่แล้วอ่ะพี่เฟรม
เจออะไรวะ
ผมเจอบอสอีกแล้วป่ะบอสอีกแล้วป่ะ
จัดดีจัดดี
ผมว่ามันจะต้องมีอะไรดีๆแน่เลยทุกคนเราจะลอง item ใหม่ของเราด้วย
ไปเจอแล้ว
ใส่นี่
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มาดิมาดิมาดิครับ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 ตายตาย
อะไรวะอะไรวะ
เรียบร้อย drop อะไรมาไม่รู้แล้วไอ้เมื่อกี้ที่กูปาไปมันไปไหนแล้ววะ
จบจบจบ
มันคืออะไรอ่ะทุกคน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคมาเดี๋ยวเราขึ้นไปดูดิว่ามี item เจ๋งๆ drop ให้เราหรือเปล่า
อื
ไหนดูซิขอแบบเท่ๆขอแบบเทพๆ
ม เมื่อกี้พี่โดนเอเลี่ยนกัดอีกแล้วทำไมมันกัดซ้ำได้เหรอ
น่าจะใช่มั้งพี่อันนี้ผมไม่แน่ใจ
บินบินอยู่ไม่มากัดเฉยเลย
ว้าวมันคืออะไรอ่ะอันนี้เราเก็บ diamond มาเดี๋ยวทุกคน
คือการวางไข่นะทุกคนนะ
พี่มีดาบซ่อมเอ้ยดาบเราแรงแล้วด้วยเราไม่เอาดาบนี่
อะไรวะ
โอเค อันนี้มีห่วงยางนะทุกคนโอเคเอาไป ผมว่าเราต้องหาตัวนั้นให้เจอแน่ๆเลยพี่เฟรมอันนี้คืออะไรวะ
เย้ ย ใช่เราต้องหาโกเลมอ่ะพี่ต้องกลับไปที่เดิมก่อนแล้วกัน
มันคืออะไรอ่ะทุกคน มันเหมือนบอกว่า attack speed คืออะไรอ่ะ ฟันเร็วขึ้นเหรอ
แบบทีเร็วอ่ะใช่ใช่
โอ้ ใช่ตีเร็วขึ้นเพราะว่าถ้าเวลาเราถอดนะทุกคนเราจะตีช้า เห็นปะ มันจะช้าแต่ว่าเวลาเราใส่นี่อ๋อ เหมือนได้ attack speed ฮะ
เฮ้ยเวฟ เราสามารถกลับไปโลกมังกรได้เว้ยเรากดที่แผนที่ดูดิ
ยังไงอ่ะ
ไอ้โลกมังกรน่ะเห็นปะ
กลับยังไงอ่ะ
มันอยู่ไบโอมเดียวกันเว้ย
อ๋อคือ warp กลับมานะ
ไอ้ยไม่ใช่ biome แบบโลกเดียวกันอ่ะ ใช
คือเราบินก่ลับได้
ใช่ใช่เราบินไปหาได้เลยตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงซ้ายมือหน่อยนิดนึง
อ๋อเออใช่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 มันบินไปได้พี่แต่ตอนนี้กูเจออะไรไม่รู้พี่มันเป็นสีดำ
เอ อ๋อจิบหายละ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว
กู warp กลับละ warp กลับละ
ไม่ไม่ไม่เจ็บ
อ
เจ็บืเลยเจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บเลยโอ้แหลกแหลกความแหลกนี้ท่านได้แต่ใดมาแหลก
ม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแหลกจัดจัด
กูแหลกมากกูสามารถโอ๊ยโอ๊ยเลือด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 
ตาย
ถ้ากูแหลกแล้วกูตายนะกูจะเลิกเล่นซีรีส์นี้
เย้ยเลิกเล่นเร็วอะ
มันไม่ใช่ความผิดของผมอ่ะโธ
โอ้ยอะไรครับอะไรค่รับแหลกเองอ่ะดูดิ
มันไม่ใช่ความผิดของผมว่าความแหลกอ่ะอันนี้เราใส่มาทุกคน ว้าว
อ๋อ เกือบตาย
แอปเปิล ผ้าเป็นคอสีเขียวทำอะไรได้ปะ
เย้ยครับคอนสีเขียวสามารถทำให้
<coughs> คือผมเนี่ยนะเป็นนักหา item ชั้นยอดเลยนะทุกคน
นี่ไง แร่แร่ดีแร่ดี
คือพี่เฟรมเนี่ยเขาไม่ค่อยที่จะชอบหา item ช่วยนะฮะเขาจะเป็นภาระอย่างเดียวเลย
อะไรครับดูดิทำไมพูดอย่างนี้เนี่ย น้อยใจว่ะน้อยใจพูดอย่างเงี้ย
<laughs> เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
อะไรมันคือตัวอะไรเฮ้ยมันคือตัวอะไรเนี่ย
จะ
เฮ้ย
เฮ้ยได้โอ้ได้เพชรมาแล้วก็ได้
เฮ้ยมันคือตัวอะไรวะทุกคนเมื่อกี้
ได้แต่ของ ใกล้ๆ
โธ่ไอ้บ้านึกว่าจะ drop item ที่กูกำลังหา
โอ้
ชิบหายเดี๋ยวโดเซโดเซ
ไม่ได้กล่องนี้มันก็ได้เพชรเยอะใช้ได้เลยเนี่ย
มันมีเส้นทางไหนไปต่อให้เราแบบว่าหาห้องผมรู้วิธีการหาห้องตรงนี้แล้วทุกคนคือวิธีการหาห้องมันคืออะไรที่ง่ายมากเดี๋ยวผิดอัน
ห้องอะไร ห้องอะไรห้องอะไร
ห้องกันนี่ไงไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอที่มันเป็นเหมือนแบบโอ้โหเป็นเหมือนปราสาทอะพี่ไอที่มันเหมือนปราสาทอยู่ในนรกไออยู่ในโลกมังกร
อ๋อเหมือนปราสาทในนรกอะเหรออ๋อ
เอ อเปิดอุ้ยมันมีเยอะจังวะทุกคน ทำไมรู้สึกอุ้ยโอ้ ว้าว
อะไร
แค่ของอย่างเยอะ
มันจะตื่นเต้นเลยขนาดนั้น
กูขอหน่อยละกันกูขอหน่อยละกันกูขอหน่อยละกันมาดูปะ
ดูอะไร
มาดูของ
ทำไมมันเยอะอะไรขนาดนั้น
พี่มาดูปะ
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวผมบอกพิกัดพิกัดอยู่ที่
โอ้
x 1104 z -2052 นี่เลย
104โอ้โห
มานี่เลยพี่เค
โอ้โหนี่ไม่ได้อึ้งนะมันอยู่ไกล
ของอย่างเยอะ
<chuckles>
ว้าวมีโอ้โหเยอะแยะมากมายทุกคนมีอันนี้ด้วยนะผมสามารถทำให้ตีเร็วขึ้นกางเกง
เย้ย
มีรองเท้าป้องกัน4ป้องกัน5หรือ4มาเป็น IV อ่ะ
เราอยู่ห่างกับมัน1,000บล็อกเดี๋ยวพี่กำลังไป
IV เป็น4 หรือ5พี่
อ๋อไอวีคือ4
4 ใช่ไหม
ถ้าวีเฉยๆคือ5ใช่
ป้องกัน4คงทน3คล่องแคล่วในน้ำ3แล้วก็ซ่อมแซม
เย่เย่
เค แล้วก็มี
แลที่จะชัด
ว้าว pickaxe นะครับผมเป็น pick อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรไม่รู้เอามาก่อนมันมี
พัน
pickaxe เป็นโชคลาภ2ประสิทธิภาพ3คงทนซ่อมแซมด้วย
ไม่อยากได้
เค
เย่
โอ
ทำไมมาใส่บ้าน้เก่า
อันนี้คืออะไรวะ อ๋อไฟ
อะไรวะอะไรวะไฟโง่ๆ
<laughs> กูนึกว่ามีอะไรมาเลยอยู่ไหนพี่เฟรมมาถึงยังเนี่ย
ทำไมมันเยอะขนาดนั้นเหรอ โอ้อยู่ไกลมากเลยเวฟ
พี่อยู่พิกัดอะไรอ่ะ
อ่าอันแรก1,500อันที่สอง700
โว้เอ้ยไกลอยู่นะ
เออก็บอกอยู่มันไกลกับเรา2,000บล็อกเลย
เคทุกคนเขาอยู่ไกลว่ะเคไม่เป็นไรครับช่างของมันนะทุกคนเราไม่เกี่ยว
เออพี่กำลัง มันล่อนไป
<laughs> ช่าง
เลยอะไรครับอะไรครับ
แล้วแต่
ต้องเอาไปให้ได้
ไปหาตรงจุดอื่นมันเป็นปราสาทใหญ่เลยพี่มันจะมีจุดแบบว่าให้เราเข้าไปเอาของอ้ยู่อะ
โอ มันปราสาทเลยเหรอ
นี่ทุกคนหาที่มันเป็นตุ้มๆอย่างเงี้ยตุ้มๆตุ้มๆเป็นตุ้มๆเนี่ยมักมีของดีแน่นอนมึงก็เลิกบินให้กูสักทีสิ
ตุ่มตุ่ม ตุ่ม
กูถอดปีกแล้วนะเว้ยโอ้โหความแหลกนี้ท่านได้แต่ได้มา
อะไรวะ ไม่มันแหลกมันแหลกมันแหลก
แหลกว่าพี่บินนั่นแหละมาแล้วคืออะไรอะ
เออพี่เปิดแบบใหม่ไง
ดาบโอ้โห แต่เราไม่ต้องการนะเพราะว่ามันกรากนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เย้ย
มันเหมือนมีตัวอะไรในแผนที่ด้วยวะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวขึ้น
ไปอยู่ไปอยู่
มันอยู่ตรงไหนอะนี่มันอยู่ข้างล่างตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวดูดิ ว้าวคืออะไรอะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันคืออะไรอะ
อยู่ดีแล้วอ๋อตกใจ
เฮ้ย มันคือตู้อะไรอะพี่เฟรมรีบมาด่วนเลย
ไปไปดึง ไปเจอแล้วไปเจอแล้ว
นานจังวะโธ
เนี่ยกูเจอ่แล้วเนี่ย
มานี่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 
หิวดีจะได้กินเออเราจะได้เพิ่มโอ้โหเกือบตาย
มานี่ก่อน Come on baby มาช่วยคน
นะ
อะไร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 อย่ามาทำร้ายผมนะครับผมมีดาบที่โหดที่สุดในเกมนะครับ
กำลังไปเบเบ้ เดี๋ยว Enderman มันตามมาถึงนี่เลยเนี่ย
อยู่ตรงไหนอ่ะใกล้ถึงยังอ่ะ
เนี่ยถึงแล้วเนี่ยดูในแผนที่ดิ
มาเดินพยายามบินหาผมบินหาผมบินหาผม
โอ้ดูดาบสิ
เฮ้ยทุกคนเราไปเจอไม่ต้องมาใกล้กูเลย
เนี่ยพี่อยู่ตรงเนี้ย
มา
นี่พี่อยู่ตรงนี้ว่ะพี่ขุดไป
ขุดไปอะไรแล้วกูอยู่บนหลังคา
เอาเลย หลังคาบ้านอะไรอยู่ใต้ตีนกูเลย
โอ้ยมันสร้างปึกเถอะเนาะ
นี่ไง
อยู่บนหลังคาผมเข้าไปทำไมไม่รู้
ตก ตก เย้
เดี๋ยวผมไปเจอกล่องพวกนี้มา
โอ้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 ยิ้มมาจากไหนเนี่ย
เนี่ยแล้วพี่ดูข้างล่างนี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนโอ้โห
ดู ข้างล่างตรงนี้ด้วย ดู
ไอ้ รวบอยู่วะดึง เดี๋ยว ถอดปีกกัน
ข้างล่างดูข้างล่าง
ไง ไอ้นั่นอะไรอ่ะ
นี่แหละกูรอมึงนี่แหละกูอยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
ยุ่ง เป็นลองฆ่ามันด้วย
สวัสดีครับ
ตายมึงตายตายตาย
สวัสดีครับ เฮ้ย อุ้ย
เออไม่ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
เฮ้ยดอกอะไรอ่ะ
ไม่ drop แล้ว drop แล้วใช่ปะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เอ้าไม่ใช่โอ้
SPECT มันคืออะไรอ่ะ
ของเยอะมากเลยว่ะ
อ๋อมันสามารถไปคราฟเป็นสลามได้โอ้ยโง่เหลือเกิน อ่ะจบไม่มีอะไร
เฮ้ยดีอยู่ตอนนี้เราขาดสลาม
โอ้โหพี่ช่วยขนของหน่อยไอ้บล็อกนี้ผมเก็บไปได้ไม่หมดอ่ะ อ๋อกูรู้แล้วกูเก็บ item ยัดไว้ในนี้เลย
ยังไงวะ มันก็ทุบไปหมดดิ เออ
ไม่เดี๋ยวผมจะเก็บ item ทุกอย่างที่ผมได้มายัดไว้ในนี้แล้วผมก็เก็บในกล่องนี้
ใช่ ทำไมพี่คิดอ่ะ
เรียบร้อย
สุดยอด
ฉลาดพี่เฟรมดูในแบบที่ไอ้ตรงไหนที่มันเป็นกล่องอ่ะเป็นกล่องอย่างเงี้ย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 เนี่ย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 
ไหนวะ
มาเน่มาเน่มาเน่บินตามมาบินตามมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เร็วเลย หวัดกลัวอยู่เสียวอยู่เสียวอยู่ไหน
นี่ มันจะมักเป็นห้องพิเศษแบบเนี้ย
อ๋อมันจะเป็นห้องพิเศษอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อุ้ย
อะไรเคสตัวอะไรอ๋อไม่ใช่ ไหนอะ
มันแล้วแต่ห้องว่าจะมีหรือไม่มี
อ๋อต้องตามหาเองว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ไอ้ห้องนี้มีพี่เฟรม
โอเค
ห้องนี้มี 100% เลยขึ้นมาดู
ไปอยู่ไปอยู่ ไหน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 
นี่ พี่รอนะ
โอ้เป็นกล่องกล่องห้องห้อง
นี่เห็นไหมห้องนี้จะมีตัวนี้แล้วก็จะมีเป็นกล่องอยู่ข้างหลัง
เอ โอ้
อุ้ยกล่องโง่จัง
เอ้า กล่อง กล่องโง่
โอเคทุกคนก็ในคลิปนี้เดี๋ยวผมขอไว้แค่นี้ก่อนละกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
เอานี้ไปด้วยแล้ว ใช่ครับผม เราจะไปล่ากล่อง
เดี๋ยว part หน้าเนี่ยพี่จะไปหาไอ item นั้นละกันเนาะว่ามันหามาจากไหนเดี๋ยวขอไปศึกษาก่อน
ต้องไปศึกษาก่อนแล้วก็ค่อยล่าทีหลัง
ใช่เพราะเราไม่รู้ว่าเจ้าตัวนั้นมันหามาจากไหนไว้ทุกคนคือตอนนี้เราเป็นปริศนามาก
มันคืออิหยังก็ยังไม่รู้เลยใช่
ถ้าเกิดว่าเราได้มันมาเราอาจจะได้เป็นนี่ก็ได้ไว้พี่เฟรม
ได้เลยวะ
พลุไม่จำกัด
ว้าวของดีมีประโยชน์
เราอาจจะพลุไม่จำกัดก็ได้โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมจนไปคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะแต่ที่รู้กูคิดว่าไอ้ตัวนี้ตีไม่ได้เนี่ยเห็นไหมมันตีไม่ได้ทุกคนเป็นอะไรวะ
ใช่ครับผม เวลาก่อนครับผม เออเสียใจว่ะ
มันเป็นผีอะทำไมมันทะลุไปวะกูไม่เข้าใจ